เหมือนจะดูเหงาๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ดูโรแมนติก แล้วคำว่า mood กับ emotion เนี่ยต่างกันไหม มันมายังไง มันมีสูตรสำเร็จอะไรไหม เป็นหัวข้อวันนี้กัน กลับมาแล้วคิดถึงกันไหม เรื่องมีอยู่ว่ามีคนทักบ่อยๆว่าชอบ mood and tone ในภาพถ่ายของกิฟก็เลยจะมาเป็นหัวข้อที่อยากจะมาชวนคุยวันนี้นั่นเอง ภาพที่หลายๆคนเรียกกันว่าโทนดาร์กเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกกันว่า moody Photo คำว่า moody เฉยๆ ถ้าไปแปลใน Google Translate เนี่ยมันจะแปลให้เราว่าเจ้าอารมณ์ อารมณ์แปรปรวนเหมือน Mad Eye Moody ใน Harry Potter อะไรเงี้ย แปลว่าภาพเจ้าอารมณ์เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะคำว่า moody photo เนี่ยหมายถึงภาพที่สามารถสร้างอารมณ์ความรู้สึกร่วมให้กับคนดูได้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และกิฟก็สงสัยขึ้นมาว่า เอ้ยแล้วคำว่า mood กับคำว่า emotion เนี่ยมันต่างกันไหม คือถ้าเราไปแปลใน Google Translate เนี่ยมันจะแปลให้เราเหมือนกัน คือทั้งสองคำแปลว่าอารมณ์ ปรากฏว่ามันต่างค่ะ คือคำว่า emotion เนี่ยมันจะชัดเจน มีสาเหตุที่ชัดเจน มีสีหน้าชัดเจน เช่น ตกใจ เสียใจ ดีใจ อะไรเงี้ย มันจะมีสาเหตุชัดเจนที่เราระบุได้ ส่วนคำว่า mood คำว่า mood มันจะนัวนัวไม่หวานไม่เค็มประมาณอูมามิ ไม่มีสาเหตุชัดเจน ดูสีหน้าก็ไม่ออก แล้วก็มักจะมีเอฟเฟกต์ที่ยาวนานกว่า emotion ที่เราแบบตกใจแป๊บเดียวก็หายอะไรเงี้ย เช่น เราตื่นเช้ามาบอกว่า วันนี้อารมณ์ดีจังเลย เราก็จะพูดกันว่า
I am in a good mood today.
เราจะไม่พูดว่า I have good เอ่อ I have good emotion today นี่พวกภาพแนว moody ที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ย มันมักจะมืดมืดนัวนัวมัวมัวเห็นไม่ค่อยชัด เหมือนจะดูเหงาเหงาแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ดูโรแมนติก ในขณะเดียวกันก็ดูลึกลับน่าค้นหา ถ้ามันงงๆแบบนั้นน่ะ น่าจะมาถูกทางแหละ สูตรสำเร็จที่จะทำให้ภาพมันได้ mood แบบนั้นเนี่ยมันก็พอมีอยู่ค่ะ อย่างแรกก็คือแสง แสงมันต้องมัวมัวนัวนัวมืดมืด soft สองก็คือไม่ต้องชัดมากก็ได้ คือ clarity ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ไม่ถ่าย เอช ดี อาร์ เอช ดี อาร์ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเวลาเราถ่ายย้อนแสงอะแล้วฟ้ามันมืดลง แล้วข้างหน้ามันสว่างขึ้น แล้วมันบางทีมันจะเกิดแบบออร่าน่าเกลียดน่าเกลียดอะอย่าหาทำ แล้วก็เรื่อง technical perfection หรือความแบบ perfect เป๊ะๆในเชิงเทคนิค เช่นโฟกัสคมกริบไม่มีเบลอไม่มีอะไรเลยเนี่ย อันนั้นเป็นเรื่องที่แบบตัดออกไปได้ ถ่ายเบลอบ้างก็ได้ เห็นเส้นทางการเคลื่อนไหวของเวลา หรือถ่ายเพื่อนแต่โฟกัสวิวอะไรเงี้ยมันก็จะได้ feel อีกแบบนึง สุดท้ายตบฟิลเตอร์เข้าไป จบๆ แต่ว่าที่กิฟอยากจะมาชวนคุยวันนี้เนี่ย คือย้อนขึ้นมาอีกเป็นแง่มุมต่างๆ ที่กิฟรู้สึกว่าน่าสนใจจากช่างภาพที่กิฟชอบ ครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์ทั้งหลาย ก็คือลองลองมารวบรวมให้ฟังแหละ เพราะงั้นเรื่องทั้งหมดที่จะเล่าในวันนี้กิฟไม่ได้คิดเอง กิฟจำคนอื่นเขามาเล่าอีกทีนึง นั่นแหละค่ะ เรื่องแรกก็คือเรื่อง Insight หรือว่าการรู้และเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ขอยกตัวอย่างซีรีส์ภาพของ Nan Goldin ที่ชื่อ The Ballad of Sexual Dependency เป็นเซตภาพถ่ายที่ Nan Goldin เขาถ่ายในเมืองหลวงประเทศต่างๆ โดยที่เขาให้คำนิยามว่าเป็นภาพเพื่อนของเขา ถ้าเป็นคนนอกอะ ไม่มีทางจะถ่ายได้แบบนี้เลย คือมันมันดูจริงมากๆ แล้วภาพเซตนี้เนี่ย คือถ้าเรามองผ่านสายตาที่ให้ความสำคัญกับเทคนิคมากๆ ภาพเซตนี้มันจะไม่ผ่าน แทบจะทุกมิติเลย คือมันมันทั้งเบลอ มันทั้งไม่ชัด มันทั้งอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าประเด็นพวกนั้นคือถูกตัดออกไปในในเคสเนี่ย คือมันไม่ใช่ภาพที่ perfect แต่คิดว่าถ้าเราดูภาพของแนนโกลดิงแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกได้ถึงอารมณ์บางอย่างที่ที่มันมันอธิบายยากอะแต่มันรู้สึกได้ กิฟคิดว่าส่วนที่แนนโกลดิงสามารถมองเห็นซีนเหล่านี้และถ่ายภาพเหล่านี้ออกมาได้ เป็นเพราะว่าแนนโกลดิงเองก็ก็เคยผ่านการใช้ชีวิตแบบนั้นมาก่อน ประเด็นที่สองก็คือเรื่อง connection เขาว่ากันว่าคนดูภาพถ่ายสามารถสัมผัสได้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างช่างภาพกับคนถูกถ่าย อันนี้เป็นเรื่องราวของชอนทักเกอร์ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่กิฟชอบ ชอนทักเกอร์เขา เหมือนตามหาความหมายของการถ่ายภาพในแบบของตัวเอง เขาเดินทางไปที่เคนยาแล้วก็ไปถ่ายภาพชนเผ่าต่างๆ เป็นแบบ portrait เก๋ๆ คนที่หน้าตาแปลกๆอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เอากลับมาปริ้นเอาที่โรงพิมพ์แห่งหนึ่ง แล้วเขาก็ถามความเห็นของคนที่พิมพ์ภาพว่า you คิดยังไงกับภาพนี้ เขาก็บอกว่าก็ก็ก็สวยดีนะ ก็ exotic ดีแต่ว่า I don't care ชอนก็ เออว่ะ เออเขาไม่ได้ผูกพันอะไรกับคนเหล่านี้ก็ไม่แปลกถ้าคนดูจะดูแล้วรู้สึกแบบก็ไม่แคร์ก็ก็เป็นคนที่ดูน่าสนใจแต่เขาไม่แคร์ชอนก็เลยตัดสินใจเดินทางไปที่เซาท์แอฟริกาที่ที่เขาใช้ชีวิตตอนเด็ก แล้วก็ไปหาคนที่เป็นเหมือนพ่อของเขาทั้งสามคน คนที่คอยชี้แนะ คอยดูแลเขาตอนที่เขายังเด็ก ก็คือกลับไปเยี่ยมแล้วก็ไปนั่งพูดคุยกันแล้วก็ถ่ายภาพ ปรากฏว่าภาพที่ออกมา มันมันต่างกันเลยนะ ดูแล้วมันรู้สึกได้ว่าคนสามคนนี้คือคนที่เขารัก กิฟว่ากิฟก็ดูออกนะ สมมติมีช่างภาพคนหนึ่งแอบชอบคนอีกคนหนึ่งอะแล้วกิฟดูภาพที่เขาถ่ายของคนนั้น กิฟก็ดูออกนะว่าเอ้ยช่างภาพคนนี้มันมันมันมีอะไร มันรู้สึกได้ว่าเออคนนี้น่าจะชอบคนนี้ งงกันเดมันมันอธิบายยากแต่ว่ามันมันรู้สึกได้ นิดๆ ประเด็นที่สามก็คือเรื่องการอ่านบรรยากาศโดยรอบ อันนี้เป็นเรื่องของไมเคิลซาการิสที่เป็นช่างภาพที่มีชื่อเสียงจากการถ่าย คอนเสิร์ต rock and roll ถ่ายบรูซสปริงสตีนอะไรพวกนี้ภาพของเขาพิเศษตรงที่มันมีความ behind the scene เป็นภาพที่คนดูจะไม่มีโอกาสได้เห็นแน่ๆ มันมีมุมที่ดูเป็นคนธรรมดา ทีเนี้ยคนก็ชอบถามไมเคิลว่าว่า you มี principle อะไร you you มีหลักการยังไงในการถ่ายภาพแบบนี้ มีมีวิธียังไงช่วยบอกหน่อยสิเขาก็บอกว่าจะให้มานั่งบอกว่าแบบ f stop เท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็บอกได้ แต่เขาว่ามันไม่สำคัญ
They'll say, how, how did you plan this? Or what was your f-stop? Or, you know, I, I don't know. I, you know, I mean, I know, but I, I, that's never been important.
เขามองว่าการอ่านบรรยากาศ สำคัญกว่าบางสถานการณ์เนี่ยเราก็ต้องทำตัวเหมือนเราไม่มีตัวตน ในขณะที่บางสถานการณ์ เราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปคลุกคลีใกล้ชิด และมีส่วนร่วมในในซีนนั้นๆ เขาในฐานะช่างภาพต้องรู้ว่าจะเอาตัวเองไปอยู่ตรงไหน อีกอันนึงก็คือเรื่องการ สร้างความรู้สึกที่ คุ้นเคยให้กับคนดู บางทีเวลาเรารู้สึกว่าเราชอบภาพภาพหนึ่งโดยที่ไม่มีเหตุผลเนี่ย คือมันเป็นเพราะว่าเราคุ้นเคยกับอะไรบางอย่างในภาพ อาจจะไม่ใช่สถานที่อาจจะไม่ใช่คนแต่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นในภาพ อย่างงานของทอทิโดทอทิโดเขาจะถ่ายภาพพวกบ้านในชานเมือง ภาพมันจะมืดๆเหงาๆ แล้วก็มันก็มีเซตที่เขาถ่ายบ้านเรือนข้างทาง ผ่านกระจกรถในหน้าหนาว นั่นหมายความว่าภาพมันจะเบลอ มันจะดู นัวนัวมัวมัวคืออย่างกิฟดูอ่ะกิฟก็กิฟก็รู้จักความรู้สึกนั้นนะความรู้สึกที่เรานั่งอยู่ในรถ แล้วเรามองออกไปแล้ว ภาพมันมัวมัวเออเราเห็นภาพนี้แล้วเรานึกถึง วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยกิฟรู้สึกว่าช่างภาพที่เล่าอะไรแบบนี้ผ่านภาพถ่ายได้มันมันเจ๋งดีแต่ถามว่าทุกคนจะต้องอินกับอะไรแบบนี้ไหม ฉันจะอินกับความ perfect ความเป๊ะของภาพองค์ประกอบถูกต้องทุกอย่างตามหลักการมันก็ไม่ผิดนะคือแต่ละคนมันก็อินกับอะไรไม่เหมือนกันเนาะเพราะงั้น ขอปิดท้ายด้วยคำคมของคุณไมเคิล ซาคาริสเขาบอกว่าให้เราอะ ถ่ายภาพในสิ่งที่เราหลงไหลสิ่งที่เราอิน เราอินอะไรเราก็ถ่ายถ้ามันทำให้เราอินได้มันอาจจะทำให้คนอื่นอินกับเราได้เหมือนกัน กิฟว่ามันใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะรวมถึงเรื่องทำคอนเทนต์ด้วยคืออย่างเรื่องเนี้ยคือกิฟอินไงแต่กิฟก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีคนมาอินด้วยไหมก็ถ้ามีก็ก็ก็ดีไปถ้าไม่มีก็ก็ไม่เป็นไรกิฟว่ามันต้องมีไม่มากก็น้อยแหละก่อนจากกันฝากนิดนึงคือกิฟมีความฝันว่ากิฟอยากจะลง story IG แล้ว swipe up ได้เหมือนคนอื่นเขา แต่ว่ายอด follower มันต้องเท่าไหร่อะหมื่นหนึ่งปะ ก็ถ้าไม่รบกวนเกินไปฝากไป follow IG ทีนะคะวันนี้มีเรื่องมาแชร์แค่นี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะ อะไร
Yeah.